สวัสดีครับหนูดี family นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดท่ามะกานะครับผม
ด้วย
วัดท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ วันนี้จะพาหนูดีไปลอดโบสถ์ครับผม
โอ้เราอยากได้นี่ว่ะ ที่ตามวัดเขาจะมีเหมือนกำไลเห็นป่ะเป็นเหมือนสลับเหมือนโซ่อะ เหมือนเลดอะเหมือนเลดอะเออ
เลดเลด
นี่
ฮะ
ใส่ข้อมือ
ไปไกลเลย
หมาที่นี่ไม่น่าสงสารหรอกหมาอ้วนๆนั่นแหละ เออเออ
นี่
เดี๋ยวก่อน
พูด
นี่เมื่อกี้ไก่ย่างขาเนี่ยเป็นเนี่ย
ไปดองห้องน้ำชี้ไปทางนี้
เออไอ้การรถไก่เขาวิ่งเร็วเกิน
ไม่ปล่อยให้หอมเลย
ไม่ถ้าเกิดมาจอดตรงนี้เออซื้อมันตัวละไม้ละไม้ก็ยังไม่
โอ้ยหอมจังหนูดี หนูดี ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไร
มาค่ะมาค่ะ
นี่รถ
จังหวัดอะไรคะ
ตรงนี้ดิขึ้นตรงนี้ดิ
จังหวัดอะไร
กาญจนะจ้ะ กาญจนะจ้ะจ้ะ
จ้าจังหวัดอะไรเดี๋ยวดี
ป่ะแล้วขึ้นไปป่ะ ขึ้นไปลอดโบสถ์ลอดโบสถ์
วัดนั้นก็เราก็ไม่ได้ไปเลยเนาะที่มีตัวต่อจำได้ปะ
หรอตอนเงินต่อทองเหรอ
ก่อนที่เราจะไปแพเนาะ
ยักษ์ ไม่เคยไปเลย
แล้วก็มีอะไรนะแม่ชีป่ะหรืออะไร
ไปดองไม่ไปเหรอ
เข้ามาเข้ามาวุ่นวายมากเลยแม่ชี ไอ้อ้วนผ่านไม่ได้เลย
ตั้งจิตอธิษฐานลอดโบสถ์ตั้งจิตอธิษฐานยัง ตั้งจิตอธิษฐานก่อน
เราต้องถอดรองเท้าปะเนี่ย
โปรดระวังศีรษะ
เขาไม่ได้เขียนเลยว่าถอดรองเท้า
ใส่เลยครับ ระวังศีรษะกระแทก
เรือดูที่อ่ะ นี่ไงขั้นตอนรอบโบสถ์เนี่ยเขาก็มีนะเนี่ย
ขั้นตอนที่หนึ่งว่า
หยิบธูป3 ดอกพวงมาลัย1 พวงปัจจัยใส่ตู้จุดธูปไหว้พระเสร็จแล้วนำพวงมาลัยพร้อมแผ่นทอง
อ๋อ เวลา
เนี่ยธูปเจ้ารวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะและสำเร็จในทุกๆด้านสาธุสาธุ
ไป
รองเท้าป่ะ
เขาไม่ได้บอกใส่รองเท้า
เงียบมากเลยอะ
เขาไม่ได้บอกรองเท้าเขาไม่ต้องถอด
ก่อนออกจากโบสถ์ ให้ทุกท่านพูดดังนี้ ขอให้ข้าพเจ้ารวย
เนี่ยถอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ยรองเท้า
เขาไม่ได้ถอดกันเลยละเอียดเผื่อมันมีฝุ่นมีอะไรเปล่า
ใครที่มาเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ ก่อนที่จะไปสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือจะไปตรงต้นไม้จามจุรีใหญ่นะครับ สามารถแวะได้นะครับ แวะลอดโบสถ์ แวะทำบุญไหว้พระกันก่อนก็ได้ครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อครับ วันนี้ก็ถ่ายไม่ได้มากนะครับ ผมถ่ายแค่ตอนแค่ลอดโบสถ์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางต่อครับ พอดีต้องรีบต้องจำกัดเวลาครับ ก็เลยต้องถ่ายให้ชมเฉพาะแค่นี้ก่อนนะครับ
ข้าขอพรพุทธเจ้าท่านที่วัดท่ามะกาแห่งนี้ ขอให้ลูกของข้าพเจ้า ขอให้ลูกรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะ และสำเร็จทุกๆด้าน
นี่แล้ว นี่ก็เดินลอดโบสถ์เสร็จแล้วนะครับ หนูดีขึ้นมายัง อ๋อ ธูปอยู่นี่
จบละ ไปถวายปัจจัย
อันนี้วิหารหลวงปู่ชิง หลวงปู่ชา ตอนนี้ก็ลอดโบสถ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ